สวัสดีครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ เราจะมาพูดเรื่องของตัว Dynamic Routing Protocol นะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็จะเป็น chapter ที่ 5 แล้วนะครับ ของตัวโมดูลที่ 4 ของ ICND 1 นะครับโอเคมาดูในรายละเอียดกันนะครับ จุดประสงค์นะครับของ Dynamic Routing Protocol คืออะไรนะครับ ก็จำได้ไหมครับว่า <coughs> ตัวเราเตอร์นะครับจริงๆเนี่ยมันจะมีหน้าที่อยู่ 2 อย่างก็คือ 1 ใช้เราพูดว่าหน้าที่หลักของมันก่อนหน้าที่หลักก็คือใช้ในการส่งข้อมูลก็คือ forward ข้อมูลมีข้อมูลเข้ามา มันก็อ่านดูว่าข้อมูลนี้ต้องการไปที่ไหนพอมันหาเส้นทางเจอนะครับ มันก็จะทำการส่งต่อไปให้นะครับ แต่ว่าก่อนที่มันจะหาเส้นทางเจอนะครับคำว่าหาเส้นทางคือมันหาอยู่ใน routing table นะครับ เวลา routing table เนี่ย <coughs> เวลาเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่ๆนะครับซื้อเครื่องใหม่มาจากโรงงานเนี่ยนะครับ routing table ยังเป็นศูนย์อยู่นะครับไอ้ตัวนี้เนี่ย router จะไม่สามารถ forward packet ไปได้นะครับ ดังนั้นมันจึงมีหน้าที่หลักอีกอันหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะทำให้ตัว router สามารถส่ง packet ออกไปได้คือ จะต้องสร้าง routing table ขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งการสร้าง routing table ขึ้นมานะครับ routing table คืออะไร routing table คือ table ที่จะบอกว่าเส้น destination นี้ให้ออกทางนี้นะครับย้อนกลับมา routing table นะครับ มันจะถูกสร้างขึ้นมาได้จาก 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือแบบ manual manual ก็คือพิมพ์ command config ลงไปเลยว่า destination นี้ไปทางนี้นะครับ หรือแบบที่2นะครับ คือเป็นแบบ auto นะครับคำว่า auto คือให้มันเรียนรู้กันเอง ให้มันคุยกันระหว่างเราเตอร์ที่มันเชื่อมต่อถึงกันได้นะครับ พอมันคุยไปคุยมาเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็รู้ว่าอ๋อที่destination นี้จะต้องออกไปทางนี้แทนนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ แล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม เช่น อยู่ดีๆ ลิงก์นี้เกิดขาดขึ้นมานะครับ มันก็จะคุยกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะปรับตัวตามสถานการณ์ได้ พอลิงก์นี้ขาดมันนั่งคุยกัน แล้วมันคำนวณเส้นทางใหม่ แล้วมันก็จะไปทำการอัปเดต routing table เพื่อเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดนะครับในแบบที่2เนี่ยครับที่ผมเรียกว่า auto เนี่ยมันทำงานได้ก็เพราะว่านะครับไอ้เราเตอร์ทั้งหลายไอ้เราเตอร์ที่มันเชื่อมต่อกันหลาย ๆ ตัวเนี่ยนะครับมันคุยกัน เวลาผมบอกว่ามันคุยกันก็หมายความว่ามันใช้โปรโตคอลจำพวกหนึ่งนะครับ ในการคุยกันและโปรโตคอลที่ว่าเนี่ยแหละครับที่เราเรียกกันว่า Dynamic Routing Protocol นะครับคำว่า Dynamic หมายความว่าไอ้โปรโตคอลตัวนี้เนี่ยมันจะคุยกันแล้วทำให้ routing table มันสามารถอัปเดตแบบ Dynamic ได้ ไม่เหมือนกับการทำแบบ manual คือใช้ command config ลงไปนะครับ แล้ว routing table มันจะไม่เปลี่ยนถ้าเกิดลิงก์ขาดนะครับ มันจะไม่เปลี่ยน routing table เลยนะไม่เหมือนกับแบบ auto ก็คือแบบที่ใช้ dynamic routing protocol นะครับ ทีนี้มาดูรูปนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นรูปที่โชว์ให้เห็นเพิ่มนะครับ จากที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือว่าตัว network เนี่ยนะครับพอมีอุปกรณ์หลาย ๆ ตัวนะครับ มันจะคุยกันด้วย Dynamic Routing Protocol คุยไปคุยมาคุยเสร็จปุ๊บนะครับ หน้าที่หลังจากที่มันคุยเสร็จหน้าที่ของมันคือมันจะทำการสร้าง routing table ขึ้นนะครับ routing table ก็บอกว่า destination นี้ให้ออกทางนี้ destination นี้ให้ออกทางนี้นะครับ ซึ่งไอตัวอุปกรณ์เนี่ยนะครับ มันก็จะคุยกันด้วยโปรโตคอลที่เรียกว่า Dynamic Routing Protocol แล้วบังเอิญว่า Dynamic Routing Protocol มันก็มีหลายภาษานะครับ อย่างเช่นภาษา RIP ภาษา OSPF ภาษา EIGRP หลาย ๆ ภาษานะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับ เรามักจะเลือกภาษาใดภาษาหนึ่งนะครับในการรันใน network เรา แต่ก็เป็นไปได้นะครับ อาจจะมีข้อมี requirement บางอย่างทำให้เราอาจจะต้องรันหลาย ๆ routing protocol ใน network นี้นะครับ ซึ่งไอตัว router เองก็มีความสามารถในการคุยได้หลาย ๆ โปรโตคอลพร้อมกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับไอตัว routing table นี้นะครับ มันโชว์ให้เห็นว่าไอ router ตัวนี้ มันเรียนรู้มาว่าถ้าจะไป network 10 เนี่ยนะครับ ให้วิ่งออกทางฟ้า0/1อย่างเช่นสมมติผมเดาว่าน่าจะเป็นเส้นนี้นะ คือมันเรียนรู้มาจากการคุยด้วยภาษา EIGRP กับชาวบ้านเขานะครับ ในขณะที่ไอ้เราเตอร์ตัวนี้มันก็เรียนรู้ว่าอ๋อถ้าจะไป 172.16 นะ ให้วิ่งออกทางเส้นนี้ก็คือฟ้า0/2นะครับ ก็อันนี้มันบังเอิญว่ามันไปเรียนรู้นะครับ มาจากคนอื่นที่คุยด้วยภาษา OSPF อย่างนี้เป็นต้นนะครับ พอเห็นแบบนี้ก็อย่างงงนะครับ ก็คือเราเตอร์เนี่ยมันคุยได้หลายภาษาพร้อมกันนะขึ้นอยู่กับเราเป็นคนออกแบบ network เองว่าเราจะให้มีแค่โปรโตคอลเดียวหรือหลายโปรโตคอลก็ได้นะครับ ทีนี้อันนี้ก็จริงๆผมก็อธิบายไปหมดแล้วนะครับ ว่าจุดประสงค์คืออะไรนะครับ มันสามารถ discover remote network คือมันทำการคุยกันแล้วมันเรียนรู้ได้เองนะครับ ว่ารีโมทไปทาง destination ไหนควรจะไปทางไหนนะครับ แล้วมันก็ up to date routing information หมายความว่าถ้าเกิดมีอยู่ดีๆ เกิดมีลิงก์ขาดขึ้นมานะครับ มันก็จะเรียนรู้กันใหม่อีกทีหนึ่งแล้วอัปเดต routing table ให้มันถูกต้องนะครับ แล้วมันก็จะเลือก best path นะครับ ที่จะไปหา destination ที่ดีที่สุด คือมันจะคำนวณกันก่อนแล้วหาเส้นทางไปที่ดีที่สุด พอมันหาเจอว่า โอเค นี่คือเส้นทางที่ดีที่สุดแล้ว มันก็จะเอาเส้นทางนั้นเขียนลงไปใน routing table นะครับ Find new best path if the current path is no longer available อันนี้ก็คือกรณีอย่างเช่น อยู่ดีๆลิงก์ขาดอย่างที่ผมว่าไปแล้วนะครับ มันก็คำนวณใหม่ได้นะครับ ทีนี้มาดูต่ออีกนิดหนึ่งนะครับ ไอ้ตัว Dynamic Routing Protocol เนี่ยนะครับเขาแบ่งเป็น 2 พวก พวกหนึ่งก็คือพวกที่เรียกว่า interior ก็คือภายในนะครับ อีกพวกนึงคือพวกภายนอกนะครับ ทีนี้จุดแบ่งในการจะบอกว่าภายในหมายความว่าอะไรก็ตามที่เราเป็นคนดูแลเองได้ทั้งหมดนะครับ เช่นในองค์กรทั้งหมดของเรานะครับ เราอาจจะมีอยู่ 5 สาขาแยกกันอยู่คนละจังหวัดนะครับ ทั้งหมดรวมกันทั้ง 5 สาขารวมทั้ง Headquarter ที่กรุงเทพทั้งหมดรวมกันแล้วก็ถือว่ายังเป็นภายใน อยู่ภายในพื้นที่อยู่ภายในอาณัติของเราในการควบคุมทั้งหมดแบบนี้นะครับ เราเรียกว่าอยู่ภายใน Autonomous System ของเรานะครับ หรือเขาเรียกกันสั้นๆว่า AS นะครับ ซึ่งปกติ AS จะใช้ number ในการเรียกนะครับ แบบนี้ routing ที่อยู่ภายในเนี่ยเราจะเรียกว่า interior นะครับ หรือ IG interior IG G นี่จำไม่ได้ว่าย่อมาจากอะไรนะครับ ส่วนกรณีที่ว่าถ้าเราต้องการคุยกับภายนอกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคนนี้นะครับเขาก็จะมี interior ของเขาใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าจะคุยข้ามกันเนี่ยจะต้องคุยกันข้ามกันด้วยโปรโตคอลอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า exterior นะครับ exterior routing protocol เนี่ยนะครับ ซึ่งโดยปัจจุบันเนี่ยนะครับไอ้ exterior ที่ว่าเนี่ยโดยส่วนใหญ่มันก็คืออินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ เวลาคุยกันผ่านในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาจะคุยด้วยโปรโตคอลที่เรียกว่า BGP นะครับ ก็ไอ้ตัวนี้นะครับจะเป็นในรายละเอียดเดี๋ยวเราจะคุยกันใน ICND 2 อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ในเบื้องต้นนะครับให้เข้าใจในสไลด์นี้ก่อนแล้วกันนะครับว่า Dynamic Routing Protocol เนี่ยแบ่งเป็น 2 พวกใหญ่ๆ คือพวก Interior นะครับ แล้วก็พวก Exterior Exterior มีแค่ตัวเดียวคือ BGP แต่ Interior เนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เขายกตัวอย่างมาแค่ 3 ตัวเอง ก็คือมี RIP นะครับ มี EIGRP มี OSPF นะครับ ต่อมานะครับ <coughs> ทีนี้เรามาดูตัวเทคนิคนะครับ หรืออัลกอริทึมของตัว routing protocol บ้างนะครับ ว่ามีกี่พวกนะครับ หลักๆเนี่ยนะมันจะมีอยู่ 2 พวกใหญ่ๆนะครับ ก็คือพวก distance vector กับพวก link state นะครับ เดี๋ยวตรงกลางเดี๋ยวค่อยว่านะครับ distance vector นี่ก็คือพวก RIP นะครับ ส่วน link state ก็คืออย่างเช่น OSPF หรือ ISIS นะครับ ไอ้พวกนี้เรียกว่าเป็น standard protocol คำว่า standard หมายความว่าไม่ใช่เฉพาะ Cisco ที่ทำได้นะครับ ยี่ห้ออื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไรอะ Juniper นะครับ จะเป็น Huawei จะเป็น 3Com เขาทำได้เหมือนกันนะครับ เพราะมันเป็นโปรโตคอลที่เป็น standard นะครับ แต่ว่าทีนี้ Cisco เองมองเห็นข้อดีและข้อด้อยของทั้งสองนะครับ เขาจึงเอาทั้งคู่เนี่ย เอาข้อดีของทั้งคู่เนี่ยมารวมกันนะครับ แล้วเขาก็ตั้งชื่อของเขาว่าเป็น Advanced Distance Vector นะครับ EIGRP ซึ่งอันนี้มีเฉพาะ Cisco ที่คนเดียวเจ้าเดียวที่ทำได้นะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ เท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะครับ การ config เนี่ยจะอยู่ถ้าเป็น network ขนาดเล็กเขามักจะใช้ RIP กันนะครับ แล้วพอกลางๆขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นกลางๆถึงใหญ่นี่ก็จะเป็น OSPF นะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นก็ไม่ค่อยมีคนใช้ EIGRP เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าใช้ EIGRP นั่นแปลว่าทุกเราเตอร์ทุกตัวจะต้องเป็นยี่ห้อ Cisco เท่านั้นถึงจะคุยกันรู้เรื่องนะครับต่อมานะครับ Link State Routing Protocol นะครับ อันนี้ให้เข้าใจการทำงานของ Link State เดี๋ยวผมให้ดูรูปนี้ดีกว่านะ Link State เนี่ยมันจะมีการทำงานอยู่ 2 เรียกว่า 3 ขั้นตอนแล้วกันนะครับ มันจะมี 3 ขั้นตอนหลักๆก่อนนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ มันจะทำการสร้าง Database ขึ้นมาภายในตัวมันนะครับ การจะสร้าง Database ได้เนี่ยมันจะต้องแลกเปลี่ยนข้อมูลกันระหว่างเราเตอร์ที่อยู่ภายใน network นี้ที่คุยด้วยภาษาเดียวกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุยด้วยภาษา OSPF นะครับคำว่าภาษาในที่นี้ก็คือ routing protocol นะครับว่าจะใช้โปรโตคอลอะไรนะครับ เช่นสมมติ OSPF นะครับ พอมันเริ่มคุยกันเนี่ยมันจะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันใช่ไหมครับตอนจังหวะที่แลกเปลี่ยนข้อมูลกันเนี่ยมันก็จะมาเขียนลง Database ของมันเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะสร้าง topology ขึ้นคำว่า topology คือมันจะทำให้ database นี้มันไม่ใช่เป็น database เหมือนอย่างพวก Oracle อะไรพวกนั้นไม่ใช่นะครับ อันนั้นเป็น database อีกแบบหนึ่ง แต่ไอ้ตัวนี้ถือว่าเป็น topology database อีกแบบหนึ่ง ซึ่งข้อมูลในนี้จะทำให้ Cisco หรือจะทำให้ router นะครับมองเห็นภาพของการเชื่อมต่อนะครับว่าใน network ทั้งหมดมีเราเตอร์กี่ตัวเชื่อมกันด้วยยังไงแล้วลิงก์ไหนเชื่อมกับอะไรนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยเรียกว่า topology database ซึ่งเกิดจากการที่ routing protocol มันคุยกัน มันเอาข้อมูลเหล่านี้มาเขียนลงใน database เรื่อยๆนะครับ หลังจากที่มันคุยกันได้ database สมบูรณ์เสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะใช้อัลกอริทึมตัวหนึ่งที่เรียกว่า SPF นะครับ หรือ Shortest Path First นะครับ อัลกอริทึมตัวนี้ในการคำนวณนะครับ หลังจากที่คำนวณเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะได้ตัว SPF 3 ออกมานะครับ ซึ่ง SPF 3 เนี่ยนะครับจะใช้ควบคู่ประกอบกับ การคำนวณ ของ SPF นะครับ หลังจากที่คำนวณเสร็จแล้วเนี่ยมันจะรู้ว่าถ้าจะไป destination ไหนนะครับ เส้นทางไหนคือเส้นทางที่ดีที่สุดนะครับ ด้วยเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้นะครับ หลังจากที่คำนวณเสร็จปั๊บนะครับ step สุดท้ายนะครับ ก็คือจะเอาสิ่งผลการคำนวณได้ว่าเส้นทางไหนดีที่สุดมาเขียนลงใน routing table นะครับ หลังจากที่ routing table เขียนเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับ ทีนี้เวลาส่งข้อมูลเวลาเราเตอร์ได้รับข้อมูลมาส่ง จะส่งไปทางไหนเนี่ยมันก็จะไปแกะเอา header IP header มาใช่ไหมครับ แล้วมาเทียบกับใน routing table ว่า destination นี้ควรจะไปทางไหนนะครับแล้วมันก็จะส่งต่อไปนะครับโอเคไหมครับ ทีนี้ หลังจากที่ตัวเราเตอร์นะครับ สร้าง topology เสร็จคำนวณเสร็จเขียนลง routing table เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็ยังคุยกันอยู่เรื่อยๆนะครับ สาเหตุที่มันยังคุยกันอยู่เรื่อยๆ เพื่อที่จะคอยเช็คว่าลิงก์เหล่านี้ยังโอเคอยู่ไหม ถ้าบังเอิญนะครับมีลิงก์ใดลิงก์หนึ่งขาดนะครับ มันก็จะรู้ได้ทันทีหลังจากการที่มันคุยกันอยู่เรื่อยๆ พอลิงก์ตรงนี้ขาดปุ๊บ topology ก็เปลี่ยนใช่ไหมครับ เพราะว่า database เปลี่ยนไปละ มันก็จะมีการคำนวณใหม่ เส้นทางที่เคยบอกว่าดีที่สุดที่บอกว่ามาทางนี้ ใกล้ๆเนี่ยครับจาก C มา D อาจจะเปลี่ยนไปเพราะลิงก์นี้ขาดแล้วมันจำเป็นต้องวิ่งอ้อมนะครับ พอมันคำนวณเสร็จปุ๊บว่ามันต้องวิ่งมาทางนี้แทน มันก็จะไปทำการอัปเดต routing table อัตโนมัติให้เลยนะครับ อันนี้เป็น การทำงานของ Link State Routing Protocol นะครับ ก็ <coughs> ทีนี้วิธีการ config นะครับ ก็อันนี้เขายกตัวอย่างเช่นเคสของ OSPF นะครับว่าถ้าเป็น network แบบไม่ใหญ่มากนะครับ เขาจะกำหนดเป็นแบบลักษณะของ Area นะครับ ก็คือมีการอัปเดตใน Area นี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเป็น network ขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาสมมติมีมากขึ้นนะครับ เขาก็จะแบ่งเป็น Area เช่น Area 0 ซึ่ง Area 0 ถือว่าเป็น default area เป็น area แรกที่ต้องสร้างขึ้นก่อน ถ้า network ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ก็อาจจะแบ่งเป็น Area 1 Area 2 นะครับ ทั้งหมดนี้อยู่ภายใน AS เดียวกันนะครับทำไมถึงต้องแยก Area นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่า network มันมีจำนวนเราเตอร์จำนวนมากเนี่ย ถ้าเกิดต้องให้เราเตอร์ทุกตัวคุยกันทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันจะข้อมูลหรือสิ่งที่มันจะคุยกันมันจะค่อนข้างยุ่งยากมาก เขาจึงต้องแบ่ง Area ให้คุยกันเฉพาะภายใน Area นะครับ หลังจากคุยเบ็ดเสร็จได้หมดภายใน1 Area ค่อยคุยข้าม Area กันในอีกรูปแบบหนึ่งประมาณอย่างนั้นนะครับ สรุปง่ายๆก็คือว่าการแบ่ง Area เพื่อให้การ config และการทำงานของตัว Dynamic Routing Protocol เนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ก็โอเค นั่นคือภาพของความเข้าใจพื้นฐานของคำว่า Dynamic Routing Protocol ทั้งหมดนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ